สวัสดีครับ เพื่อนๆเหล่าผู้รอดชีวิตทางการเงินทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Money Survivor ครับ สิ้นเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะกำลังเจอกับ shock fee หรือค่าธรรมเนียมความตกใจในสลิปเงินเดือนกันอยู่ใช่ไหมครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวออฟฟิศหรือเพื่อนๆพนักงานโรงงานที่มีฐานเงินเดือนเกิน หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ลองก้มลงไปดูช่องรายการหักดีๆนะครับ จากเดิมที่เคยเห็นตัวเลขคุ้นตา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เดือนนี้มันกลายร่างเป็น แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทไปเรียบร้อยแล้วครับ เงินหายไป ร้อยยี่สิบห้า บาท หลายคนกำลังหงุดหงิด แต่เดี๋ยวก่อนครับ วันนี้ผมไม่ได้มานั่งบ่นเป็นเพื่อนคุณ เพราะบ่นไปเขาก็ไม่คืนเงินให้เราครับ แต่ผมไปกางเครื่องคิดเลขมาแล้ว แล้วเจอความลับบางอย่างที่ประกันสังคมไม่เคยบอกเราครับ คุณรู้ไหมว่าไอ้เงิน ร้อยยี่สิบห้า บาทที่จ่ายเพิ่มเนี่ย ถ้าคุณรู้วิธีใช้สิทธิ์ แค่คุณนอนกินบำนาญเพียง หนึ่ง ปี คุณจะได้เงินส่วนต่างนี้คืนครบทั้งชีวิต แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณไม่รู้กฎใหม่ข้อนี้ แล้วเผลอไปเซ็นเอกสารบางอย่างตอนลาออก เงินบำนาญหลักล้านของคุณอาจเหลือแค่หลักพันทันที มันคุ้มยังไง แล้วกับดักอยู่ตรงไหน วันนี้ผมพาน้องเฟิร์นมาผ่าตัดให้ดูทีละบรรทัด ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับน้องเฟิร์น
สวัสดีค่ะพี่ แต่พี่คะ เฟิร์นกำลังกลุ้มใจเลยเนี่ย เปิดแอปดูสลิปเงินเดือนเมื่อกี้ ยอดหักมันเพิ่มขึ้นจริง ๆ ด้วย หายไปร้อยกว่าบาทเลย แอบเสียดายเหมือนกันนะพี่ ข้าวหายไปตั้งสามมื้อแน่
เข้าใจเลยเฟิร์น ร้อยยี่สิบห้า บาทสำหรับเรามันมีความหมาย แต่ก่อนอื่นพี่ถามเฟิร์นก่อน เฟิร์นรู้ไหมว่าใครบ้างที่โดนหักเพิ่ม หรือคิดว่าโดนทุกคน
ก็น่าจะโดนทุกคนไหมคะ เห็นเพื่อนๆที่โรงงานก็บ่นกันเต็มกลุ่มเลยว่า ประกันสังคมขึ้นราคา
อ่ะอ่ะช้าก่อน อันดับแรกต้องเข้าใจก่อนว่าเขาเรียกว่าการ step up หรือขยับเพดานเงินเดือนครับเฟิร์น จากเดิมตันที่ หมื่นห้าพัน บาท ตอนนี้ขยับเป็น หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ซึ่งมันแบ่งคนเป็น สอง กลุ่มชัดเจน กลุ่มแรกเพื่อนเฟิร์นที่เงินเดือนไม่ถึง หมื่นห้าพัน บาท กลุ่มนี้รอดตัวครับ จ่ายเท่าเดิมเป๊ะ
อ้าว เน้นน้องๆที่เพิ่งเข้างาน เงินเดือน หมื่นสามพัน บาท ก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มหรอ
<laughs> ถูกต้อง จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน หมื่นสามพัน บาท เท่าเดิมไม่กระทบเลย <sighs> คนที่กระทบคือคนอย่างเฟิร์นหรือพี่ๆหัวหน้างานที่เงินเดือนเกิน หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทขึ้นไปต่างหากที่ต้องจ่ายเต็ม max ใหม่คือ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
สรุปคือ คนฐานเงินเดือนขยับขึ้นมาหน่อยอย่างเฟิร์นก็ต้องรับภาระเพิ่มสินะคะ พี่คะ แล้วเฟิร์นจ่ายเพิ่มไปเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเนี่ย เฟิร์นจะได้อะไรคุ้มไหม หรือว่าจ่ายทิ้งไปเฉยๆ กลัวจะเป็นเหมือนในข่าวที่เขาว่าเอาเงินไปจมเนี่ยพี่
นั่นแหละคำถามสำคัญ เฟิร์นเชื่อไหมว่าเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทที่เฟิร์นจ่ายเพิ่มเนี่ย มันคือการซื้อความคุ้มครองที่โคตรคุ้มในบางเรื่อง มาดูกันทีละข้อ เอาเรื่องใกล้ตัวก่อน เฟิร์นเคยป่วยจนต้องหยุดงานไหม
เคยค่ะพี่ ปีที่แล้วป่วยบ่อยเลย หมอให้หยุดทีสองถึงสามวันตลอด
นั่นแหละ เดิมทีถ้าฐาน หมื่นห้าพัน บาท ประกันสังคมจ่ายชดเชยให้เฟิร์นวันละ สองร้อยห้าสิบ บาท แต่พอฐานขยับเป็น หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เฟิร์นจะได้วันละ สองร้อยเก้าสิบสอง บาทครับ เพิ่มมาวันละ สี่สิบสอง บาท ป่วย สาม วันได้เพิ่มมา หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท เกินค่าประกันสังคมที่เฟิร์นจ่ายเพิ่มในเดือนนั้นแล้วนะ
อ๋อ จริงด้วย แปลว่าถ้าเดือนไหนเฟิร์นป่วย สาม วัน เฟิร์นก็ได้ส่วนต่างคืนมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ แต่นั่นยังแค่น้ำจิ้ม ทีเด็ดมันอยู่ที่เรื่องตกงานหรือคลอดบุตรครับ ถ้าเฟิร์นตกงานฐานใหม่ เฟิร์นจะได้เงินชดเชยสูงสุดเดือนละ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเพิ่มจากเดิม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท หรือถ้าเฟิร์นมีลูก ค่าชดเชยหยุดงานเพื่อคลอดบุตรก็เพิ่มขึ้นมาทีเดียว สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเลยนะ แต่พี่ขอดอกจันโตๆไว้เลยนะเฟิร์น ข้อนี้สำคัญมาก ทันทีที่ลาออกเฟิร์นต้องรีบไปขึ้นทะเบียนว่างงานที่เว็บกรมการจัดหางานภายใน สามสิบ วันนะครับ ห้ามชะล่าใจ ห้ามกลับบ้านเพลิน ถ้าเกิน สามสิบ วันเมื่อไหร่ อดเงินก้อนนี้ทันที จำไว้นะครับ ออกปุ๊บ ลงทะเบียนปั๊บ
อุ้ยเกือบไปแล้ว เฟิร์นนึกว่าเขาโอนให้เองอัตโนมัติซะอีก ขอบคุณพี่มากเลยที่เตือน
เอาละครับเฟิร์น เรื่องตกงานว่าสำคัญแล้ว แต่ของจริงที่พี่อยากให้ทุกคนโฟกัส คือเรื่องนี้ครับ บำนาญชราภาพ เพราะคนรุ่นเราทำงานหนักมาทั้งชีวิต เราหวังว่าตอนแก่จะมีเงินกินข้าว โดยไม่ต้องไปแบมือขอลูกหลาน แต่ถ้าพูดยกสูตรคำนวณ เปอร์เซ็นต์โน่นนี่นั่น เดี๋ยวคนดูจะหลับกันหมด พี่เลยสรุปมาให้แบบง่ายที่สุด เป็นไพ่สี่ใบที่จะบอกชะตาชีวิตบำนาญของเรา ให้ทุกคนลองจิ้มดูเลยครับว่าตัวเองตรงกับไพ่ใบไหน ใบที่ หนึ่ง ส่งครบ สิบห้า ปีเป๊ะ ใครที่ส่งประกันสังคมมาแค่ขั้นต่ำ สิบห้า ปี แล้วลาออกหรือเกษียณเลย สูตรคือจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนครับ แบบเก่าฐาน หมื่นห้าพัน ได้ สามพัน บาท แบบใหม่ ฐาน หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ได้ สามพันห้าร้อย บาท
เพิ่มมา ห้าร้อย บาท ก็ถือว่าช่วยค่าน้ำค่าไฟได้อยู่นะคะพี่ แต่พี่คะ ขอถามแทรกนิดนึง แล้วถ้าเฟิร์นส่งไม่ลงล็อก สิบห้า ปีเป๊ะล่ะ สมมุติส่งมา สิบแปด ปีงี้ เขาจะบัตรทิ้งเหรอ
ไม่ทิ้งครับ ทุกปีมีความหมาย จำสูตรลับนี้ไว้นะครับ สิบห้า ปีแรก ยืนพื้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนปีที่เกินมาบวกเพิ่มปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเคส สิบแปด ปี เรามีทุนตั้งต้นจาก สิบห้า ปีแรกอยู่แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนที่เกินมา สาม ปี เราเอาไปคูณโบนัส หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ได้เพิ่มมาอีก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์รวมกันเฟิร์นก็จะได้บำนาญ ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนครับ ยิ่งส่งนานตัวโบนัส หนึ่งจุดห้า นี้ก็จะยิ่งทบไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ในไพ่ใบต่อไปครับ มาดูใบที่ สอง The Standard ส่งมา ยี่สิบห้า ปี อันนี้คือมาตรฐานคนทำงานทั่วไป พอเราสะสมโบนัส หนึ่งจุดห้า มาเรื่อยๆ อีก สิบ ปี สูตรจะขยับจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทันที แบบเก่าได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท แบบใหม่ได้ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท และนี่คือเป้าหมายของเรา ใบที่ สาม The Survivor ส่งมา สามสิบห้า ปี นี่คือใบของพี่ของเฟิร์นและเพื่อนๆ ที่ทำงานยาวๆ ยัน หกสิบ โบนัส หนึ่งจุดห้า ที่สะสมมา ยี่สิบ ปี มันจะดันสูตรบำนาญพุ่งไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครึ่งต่อครึ่ง แบบเก่าได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แบบใหม่ได้ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เห็นตัวเลขไหมเฟิร์น ส่วนต่างคือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน เฟิร์นลองคิดดูนะ เราจ่ายเพิ่มเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ปีหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท สมมุติจ่ายเพิ่มไปอีก สิบ ปี เป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่พอเกษียณเฟิร์นได้เพิ่มเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เฟิร์นนอนกินบำนาญแค่ หนึ่ง ปีหรือ สิบสอง เดือน เฟิร์นก็ได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้นคืนครบหมดแล้ว ที่เหลือคือกำไรล้วนๆ ใบที่ สี่ The Future อนาคตฐาน สองหมื่นสามพัน บาท ถ้าใครทำงานยาวไปจนถึงวันที่เขาปรับเพดานสูงสุดเป็น สองหมื่นสามพัน บาท บำนาญ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ สองหมื่นสามพัน คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน
พี่คะ เฟิร์นสงสัยนิดนึง คือพี่บอกว่าได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน แล้วอย่างเจ้านายเฟิร์นที่เงินเดือนเป็นแสน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันต้องได้ห้าหมื่นสิพี่ ทำไมพี่บอกว่าได้แค่หมื่นเดียว
นั่นคือความเข้าใจผิดอันดับหนึ่งของคนไทยเลยเฟิร์น คำว่าของเงินเดือนในที่นี้ ประกันสังคมเขาไม่ได้ดูสลิปเงินเดือนจริงของเราครับ แต่เขาดูสิ่งที่เรียกว่า ฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย จำกฎสองข้อนี้ไว้นะครับ ข้อ หนึ่ง กฎเพดาน ต่อให้เฟิร์นเงินเดือน ห้าแสน ประกันสังคมจะคิดสูงสุดที่เพดานเท่านั้น คือ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ส่วนที่เกินกว่านั้นเขาไม่นับ ข้อ สอง กฎความจริง แต่ถ้าใครเงินเดือนน้อยกว่าเพดาน เช่น เงินเดือนเฉลี่ย หมื่นสองพัน บาท เขาก็จะคิดจาก หมื่นสองพัน บาทตามจริงครับ ไม่ปัดขึ้นให้นะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ใครเงินเดือนเยอะก็โดนตัดที่เพดาน ใครเงินเดือนน้อยก็คิดตามจริง <sighs> แอบเสียดายแทนคนเงินเดือนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ และเพราะกฎข้อที่ว่าคิดจากเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนี่แหละ มันเลยนำไปสู่กับดักมรณะเรื่องการลาออก
ยังไงคะพี่ สมมติเฟิร์นขยันทำงานส่งไป ยี่สิบ ปี ตอนนั้นอายุ สี่สิบห้า แล้วเฟิร์นอยากลาออกไปทำสวน เฟิร์นเบิกเงินบำนาญออกมาใช้ได้เลยไหม
หยุดความคิดนั้นเลยครับ นี่คือกับดักที่ หนึ่ง เงินก้อนนี้จะถูกแช่แข็งไว้ ต้องรอให้ลาออก และอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์เท่านั้น ถึงจะไขกุญแจออกมาได้
นั้น ถ้าเฟิร์นลาออกตอนอายุ สี่สิบห้า แล้วอยากมีประกันสังคมต่อ เฟิร์นสมัครมาตรา สามสิบเก้า ต่อเลยดีไหมพี่ จะได้รักษาพยาบาลได้ต่อเนื่อง
หยุดครับ ห้ามเด็ดขาด นี่คือกับดักที่ สอง ที่ทำลายบำนาญคนมาเยอะแล้ว ถ้าเฟิร์นหวังบำนาญฐาน หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ห้ามสมัครมาตรา สามสิบเก้า เด็ดขาด เพราะมาตรา สามสิบเก้า รัฐกำหนดฐานเงินเดือนไว้ที่ สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้น ถ้าเฟิร์นไปส่งมาตรา สามสิบเก้า ต่อ ฐาน หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ของเฟิร์น จะถูกเอา สี่พันแปดร้อย ไปหารเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย บำนาญเฟิร์นจะร่วงจาก แปดพัน กว่าบาท เหลือแค่ หนึ่งพัน สองพัน บาททันทีครับ
ตายจริง ถ้าไม่รู้เรื่องนี้คือแย่เลยนะเนี่ย งั้นถ้าเฟิร์นลาออก แต่อยากมีประกันสังคมไว้ให้อุ่นใจ เฟิร์นควรทำไงคะ
ทางออกคือไปสมัครมาตรา สี่สิบ ครับ เพราะมาตรา สี่สิบ เปรียบเสมือนกระปุกออมสินใบใหม่ แยกคนละบัญชี ไม่เอามาปนกับฐานเงินเดือนเดิม เฟิร์นจะได้เก็บฐาน หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไว้รอรับบำนาญตอน ห้าสิบห้า ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ
โอเคพี่ เรื่องบำนาญเคลียร์แล้วค่ะ แต่ระหว่างที่ยังไม่แก่ยังไม่ป่วย มีอะไรที่แบบได้ชัวร์ๆตอนนี้เลยไหม
จัดไปเฟิร์น นี่คือ สี่ ขุมทรัพย์ลับที่คนส่วนใหญ่ทิ้งสิทธิ์ไปฟรีๆ จดด่วน หนึ่ง โปรลับคนมีบ้าน ใครผ่อนบ้านหรือจะกู้ซื้อบ้าน ไปขอใบรับรองสิทธิ์ยื่นทสธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้ ดอกเบี้ยต่ำพิเศษ ประหยัดดอกเบี้ยไปเป็นแสน สอง วัยเก๋า ห้าสิบ บวก พี่ป้าน้าอาอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป เดินไปโรงพยาบาล ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีได้ตลอดปีแล้วครับ สาม ตรวจสุขภาพ full option เจาะเลือด เอ็กซเรย์ปอด ตรวจตับ ตรวจไต สิบสี่ รายการ ฟรีหมด มูลค่าหลายพันบาท อย่าทิ้งสิทธิ์ครับ สี่ ยิ้มสวยฟรี เก้าร้อย บาท ทำฟัน เก้าร้อย บาทต่อปี ไม่ต้องสำรองจ่าย แต่ก่อนเข้าคลินิกให้สังเกตสติกเกอร์หน้าร้านด้วยนะครับ ที่เขียนว่าสถานพยาบาลแห่งนี้ให้บริการผู้ประกันตนกรณีทำฟัน ถ้ามีป้ายนี้เดินตัวปลิวเข้าไปทำฟรีได้เลย ไม่ต้องควักเงินก่อนครับ เห็นไหมครับเฟิร์น การจ่ายเพิ่มครั้งนี้ ถ้าเรามองแค่ตัวเงินที่หายไป เราอาจจะรู้สึกเสียดาย หรือรู้สึกหงุดหงิดกับข่าวสารดราม่าต่างๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ แต่ผมอยากชวนทุกคนลองถอยออกมาหนึ่งก้าวและมองข้ามปัญหาความวุ่นวายเหล่านั้นไปก่อนครับ เราต้องยอมรับความจริงกันตรงๆครับ ว่าสำหรับมนุษย์เงินเดือน คนหาเช้ากินค่ำอย่างเรา ที่ไม่ได้มีพอร์ตหุ้นร้อยล้าน หรือไม่ได้มีที่ดินมรดก กองทุนประกันสังคมก้อนนี้แหละครับ คือที่พึ่งสุดท้าย และเป็นเพื่อนตายในยามเกษียณที่จับต้องได้จริงที่สุดของพวกเรา มันอาจจะไม่ใช่ระบบที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่มันคือหลักประกันเดียวที่จะคอยประคองเรา ในวันที่เราไม่มีแรงทำงานแล้วครับ ดังนั้นหน้าที่ของเราในวันนี้ไม่ใช่แค่การจ่ายเงินแล้วจบไป แต่คือการรู้ทันและใช้สิทธิ์ที่เรามีให้คุ้มค่าที่สุดครับ ผมรู้ว่าเรื่องนี้มันซับซ้อน ถ้าใครฟังจบแล้วยังงงๆ หรือมีเคสเฉพาะตัว พิมพ์มาคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมรออ่านและพร้อมช่วยหาคำตอบให้ คิดซะว่าช่อง Money Survivor คือเพื่อนคู่คิด และเป็นที่ปรึกษาทางการเงินส่วนตัวของคุณครับ
หืมฟังพี่พูดแบบนี้ เฟิร์นรักเงินก้อนนี้ขึ้นมาเลยค่ะ สัญญาว่าจะดูแลสิทธิ์ของตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อนๆก็เหมือนกันนะคะ สงสัยตรงไหนพิมพ์ถามทิ้งไว้ได้เลย ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ดูแลสุขภาพกาย แล้วก็อย่าลืมดูแลเพื่อนตายยามเกษียณก้อนนี้กันด้วยนะคะ เราจะรอดไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ
การจะรอดจากบาดแผลทางการเงินต้องใช้วินัยและใจที่สู้ไม่ถอยครับ ถ้าไม่อยากพลาดอาวุธชิ้นสำคัญที่จะเปลี่ยนคุณจากผู้รอดชีวิตให้กลายเป็นผู้มั่งคั่ง กด subscribe และกดกระดิ่งช่อง Money Survivor ไว้เลยครับ และถ้าคุณมีเพื่อนหรือคนที่คุณรักที่กำลังบาดเจ็บหนักในสมรภูมิเศรษฐกิจแบบนี้ การกดแชร์คลิปนี้ไปให้เขาอาจเหมือนการโยนเชือก ดึงเขาขึ้นมาจากหลุมพรางของหนี้สิน มาช่วยกันสร้างทีมผู้รอดชีวิตที่แข็งแกร่งไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ใน Money Survivor สวัสดีครับ